กลางแม่น้ำ ที่ฝ่าบาททำเช่นนั้นต้องมีความจำเป็นแน่เพราะฝ่าบาทที่ข้ารู้จักไม่ใช่คนแบบนั้น คือว่าเรื่องนั้นข้าขอโทษด้วยนะ รู้สึกผิด เจ้าคิดเช่นนั้นจริงๆเหรอ หวังว่าฝ่าบาทจะอธิบายให้คุณหนูเข้าใจ ในเรือ น่าโกรธชะมัด หยิบออกมา ข้ารู้ ไม่ว่าอาจจะมากมายแค่ไหนก็ชดเชยความเจ็บปวดที่เราได้รับไม่ได้ แย่งมา มีอีกหรือไม่ เอาออกมาให้หมด เจ้าติดค้างข้า ตอนนี้เราสองคนไม่มีอะไรติดค้างกันอีก เอ๊ะ แค่นี้เองเหรอ ตอนนี้นะ่ะ ใช่ หลังจากนี้หากเจอกันอีก อาจจะต้องชดเชยเพิ่มอีกก็ได้ เจ้าจะไปที่ไหน อยากให้ข้าบอกเจ้าอย่างนั้นเหรอ บอกให้เจ้าตามมาทำร้ายข้าอีกนั่นเหรอ หากเจ้ากลับบ้านในตอนนี้ เกรงว่าพ่อของเจ้าคงไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆแซงทำเป็นเสียใจ เปิดม่าน เจ้าออกไปได้แล้ว ข้าพอแล้วล่ะ ช้าก่อน พิงผนัง ข้ายังมีอีกเรื่องที่จะพูด ข้าให้เวลาเจ้า5 วินาที ยื่นมือออกไป ถ้ามีอะไรต้องการให้ข้าช่วย ต้องบอกข้านะ จริงใจ ข้าพูดจริงๆนะ เงียบขรึม เจ้าไปเถอะ ฝ่าบาทไปกันเถอะ คุณหนู พวกฝ่าบาทจะไปแล้ว คุณหนูจะเป็นอะไรไป เปล่า ข้าไม่เป็นไร แล้วคุณหนู พวกเราจะเอายังไงกันต่อไปเจ้าคะ ข้าไม่เคยถูกหมิ่นเกียรติเช่นนี้มาก่อน จะปล่อยไปง่ายๆได้ยังไง จับแผล คุณหนู แต่เราเพิ่งที่จะหนีออกมาจากที่นั่นกันนะ เราจะกลับไป เปิดม่าน จะกลับไปจริงๆนะเหรอ ข้าตวนมู่หลิวเย่ สาบานว่าจะต้องตาต่อตาฟันต่อฟัน1 เดือนผ่านไป ว้าว เป็นครั้งแรกที่ข้าได้มากินข้าวในโรงเตี๊ยมหรูหราเช่นนี้ ไปเถอะ เป็นคุณหนู บ้านไหนกันนะ งดงามเหลือเกิน เสียดายหญิงงามเพียงนี้ไม่น่าที่จะรีบมีลูกเลย คงเป็นเมียของเศรษฐีบ้านไหนสักแห่งเลยนะ แม่นางทั้งสองกินอะไรดีขอรับ เอาอาหารขึ้นชื่อของที่นี่มาอย่างละ1 จาน ได้เลยรอสักครู่นะขอรับ ได้ยินว่าหมูสามชั้นผัดซอสของร้านนี้อร่อยมากต้องกินให้สะใจ คุณหนู ตลอด1 เดือนมานี้ลำบากท่านแล้ว ใช่1 เดือนมานี้ยุ่งมาก ใช้เวลา1 เดือนกว่าจะเข้าใจเรื่องทั้งหมด และวิเคราะห์ว่าจะใช้ความสามารถที่ตัวเองเคยมีในยุคนี้ได้อย่างไร รวบรวมสมุนไพรพิษจากที่ต่างๆ และยังไปร้านเหล็กเพื่อผลิตอาวุธป้องกันตัว ในที่สุดก็เริ่มปรับตัวให้เข้ากับชีวิตที่นี่ได้สักที กลับมาคราวนี้จะต้องคิดบัญชีซะหน่อยแล้ว <laughs> เอ๊ะ นี่มันตวนมู่หลิวเย่นี่นะ คุณหนูรองตระกูลตวนมู่นี่ ทำไมวันนี้มาที่นี่ได้ล่ะ <laughs> ซุบซิบ นางคือ คุณหนู แย่แล้วล่ะเจ้าค่ะ นางคือซั่งกวนเมิ่ง น้องสาวของซั่งกวนรุ่ย ซั่งกวนเมิ่งเหรอ น้องสาวของซั่งกวนรุ่ยมาโดนหาที่ตายถึงที่ โดยที่ฉันไม่ต้องออกแรงเลยสักนิด วันนี้ข้าจะสั่งสอนเจ้าแทนพี่ลุยเอง เดินเข้าไปใกล้ มู่หลิวเย่ เจ้าโง่หรือยังไง ทำไมถึงไม่ตอบข้าฮะ นิ่งขรึม มอง นี่คงเป็นเลือดเชื่อๆของเจ้าสินะ <laughs> เหยียดหยาม โกรธ มีอะไรก็ลงมาที่ข้า อย่าดูถูกเสี่ยวฝาน <laughs> เป็นแค่เลือดชั่วยังมีชื่อด้วยนะ ว่าแต่เจ้าเด็กคนนี้ ตอนนั้นพวกมันไปหาขอทานไม่ใช่เหรอ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมคนไร้ค่าอย่างมู่หลิวเย่ถึงมีลูกที่งดงามถึงเพียงนี้ได้ กัดฟัน <laughs> หลิงซิน ดูแลเสี่ยวฝานให้ดี คุณหนู ค่อยๆลุกขึ้น สร้างกวนเมิ่ง ถ้าจะดูจนพอใจแล้วก็ใส่หัวกลับไปได้แล้วล่ะ ไหนเจ้าลองพูดอีกทีสิ ใส่หัวกลับไปได้แล้ว หนังคนชั้นต่ำ คุณชายน้อยอย่ามองเจ้าค่ะ จะนี่เจ้า ข้าเหรอ ทำไมเหรอ คนชั้นต่ำอย่างเจ้าน่ะกล้าตบหน้าข้าเหรอ ถ้าวันนี้ข้าไม่สั่งสอนเจ้าให้รู้สำนึก ข้าจะไม่ขอแซ่สร้างกวน โกรธมาก คุณพระเป็นคนตระกูลสร้างกวน หนีอุตลุด นายท่านอย่าเพิ่งไป ยังไม่จ่ายค่าอาหารเลยขอรับ หนีเร็ว อย่าเตะต้องคุณหนูของข้านะ ปกป้องเจ้านาย ช้าก่อน มู่หลิวเย่ยังขี้ขลาดเหมือนเดิม ถูกขู่นิดหน่อยก็กลัวซะแล้ว แค่สาวใช้ชั้นต่ำไม่ต้องออมมือ เจ้าลุยเอาให้ถึงตายเลย ทำไมคิดจะร้องขอชีวิตอย่างนั้นเหรอ มอง ยิ้มอย่างเย็นชา ถ้าเจ้าคุกเข่าขอร้องข้าในตอนนี้ ข้าอาจจะไว้ชีวิตเจ้าก็ได้ <laughs> ขอร้องอย่างนั้นเหรอ คุณหนู ระวังตัวด้วยนะเจ้าค่ะ เข้าใกล้ ข้าว่าคนที่จะต้องขอร้องควรจะเป็นเจ้ามากกว่านะ โม่หลิวเย่ เจ้าสติฟั่นเฟือนไปแล้วหรือไง ยังยิ้มอะไรอยู่ได้ <laughs> ซั่งกวนเมิ่ง เจ้าไม่รู้สึกหรือว่าร่างกายแปลกๆ เจ้าพูดบ้าอะไรกัน น่ารำคาญ น่าจะได้เวลาแล้วสินะ ลองสัมผัสความรู้สึกนี้หน่อยเป็นไง มู่หลิวเย่ เจ้าทำอะไรข้าเหรอ ลูบหน้า คุณหนูเป็นอะไรไป ตัวสั่น คัน คุณหนู อะ ข้าแค่ใส่บางอย่างไว้ในมือตอนที่ตบหน้าเจ้ายังไงล่ะ คันมาก ข้าทนไม่ไหวแล้ว คุณหนู เมื่อครู่ท่านเก่งมากๆเลยนะเจ้าค่ะ ไม่เสียแรงที่เป็น คำนั้นที่คุณหนูเคยสอนข้าพูดยังไงแล้วนะ ไอดอลใช่แล้ว คุณหนูคือไอดอลของข้า <laughs> เสี่ยวเอ้อ ขอรับ เสี่ยวเอ้อเมื่อครู่ต้องขอโทษด้วยนะ เงินนี่ถือเป็นค่าชดเชยก็แล้วกัน แม่นางคนนี้ใจใหญ่จริงๆ ใจหนักมากๆ ข้าต้องขอขอบคุณด้วย โบกมือให้ออกไป ข้าเป็นเถ้าแก่ของที่นี่ต้องขอโทษจริงๆ ที่วันนี้ทำให้ท่านทานอาหารอย่างไม่สบายใจ ปฏิเสธ อัดนี่ท่านเอาคืนไปเถอะ ควรเป็นเรามากกว่าที่จะต้องชดเชยให้กับท่าน ไม่เสียแรงที่เป็นโรงเตี๊ยมอันดับต้นๆของเมืองหลวงบริการดีๆ โรงเตี๊ยมอันดับต้นๆล่ะ ปึ้ง ไร้มนุษยธรรม เท่าแก่ ข้าอยากซื้อโรงเตี๊ยมของพวกเจ้า ในจวนสร้างกวน คันเป็นบ้า คุณหนูอย่าเกาสิเจ้าคะ เป็นแผลหมดแล้ว <laughs> ข้าคันเหลือเกินทรมาน ก็ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้นี่นะ ยาบ้าพวกนี้ไม่เห็นจะได้ผลอะไรเลย ข้าเจ็บปวดไปหมด นายน้อย ช่วยคุณหนูหน่อยเจ้าค่ะ น่ารำคาญ ตวนมู่หลิวเย่เป็นคนทำจริงๆเหรอ ร้ายกาจยิ่งนะ ท่านพี่ ท่านต้องทวงความเป็นธรรมให้ข้านะ ท่านพี่ แล้วก็สั่งให้นางผู้หญิงบ้านั่น เอายาถอนพิษออกมาด้วย ก้าวยาวๆ ลุกขึ้นทันที เตรียมม้าไปจวนตวนมู่ หอสวรรค์ห้องพิเศษ สีสันน่าทานรสชาติอร่อย ใช้ตะเกียบคีบ รสชาติทำได้เหมือนมากไม่เลวเลย ขอบคุณแม่นางที่ชม ผ่านเกณฑ์ แม่นางคิดรายการอาหารที่แปลกใหม่แบบนี้เรียกว่าเป็นกุ๊กเทวดาได้เลย นับถือมากชมเชยไม่หยุด ยังมีชุดจานชาม ยังต้องสั่งทำจากโรงงานจึงจะดี แม่นางมีความคิดอะไรเหรอ ในเมื่อมีรายการอาหารใหม่มาแล้ว งั้นชื่อโรงเตี๊ยมก็ควรจะเปลี่ยนใหม่ด้วย ใครกัน ความมหัศจรรย์ล้ำลึกของอาหารคือการนำความสุขมาสู่มนุษย์ ฉันว่าต้องตั้งชื่อว่า ก๊อกก๊อกก๊อก คุณหนู ข้าเอง เข้ามา คุณหนูเกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ เจ้าไปทำงานต่อเถอะ ขอรับ โบกมือให้ออกไป คุณหนูนายท่านให้คนส่งจดหมายมาให้เจ้าค่ะ ปิดประตู โอ้ ในจดหมายว่านายท่านตามคุณหนูกลับบ้านในอีก2 วัน คนตระกูลสร้างกวนกำลังจะมาสินะ คุณหนูรู้ได้ยังไงสร้างกวนรุ่ยจะไปที่จวนจริงๆคุณหนูเราไปหลบอยู่ที่ไหนสักแห่งก่อนดีไหมเจ้าคะ ไม่ ถึงเวลาที่จะต้องกลับไปสักครั้งแล้วล่ะ คุณหนูรอข้าด้วย หันหลังจากไปโดยเร็ว2 วันต่อมาจวนตวนมู่ห้องรับแขก นั่งไม่ติด อารมณ์สบาย เหงื่อแตกซิกซิก เจ้าไปดูซิว่าคุณหนูรองมาถึงหรือยัง ข้าจะรอดูว่าตระกูลตวนมู่จะจัดการยังไง <coughs> ตวน เตรียมตัวหาเรื่อง ท่านพ่อเรียกข้ากลับมามีเรื่องอะไรหรือ นางดูไม่เหมือนเดิมแล้ว ตกใจ ท่านพ่อลูกกลับมาแล้วเจ้าค่ะ คุณชายสร้างกวนใช่ไหมสบายดีไหม คำนับ เจ้ายังมีหน้าเรียกข้าว่าพ่ออีกหรือ หน้าตาตระกูลมู่เกือบพวกเจ้าทำลายจนป่นปี้ไปแล้ว ท่านพ่อแต่ลูกจำไม่ได้ว่าทำอะไรให้ตระกูลมู่ต้องอับอาย ไม่ยอมรับท่าเดียวอย่างนั้นเลย นอกจากเรื่องเด็ก เจ้าไปทำอะไรคุณหนูตระกูลสร้างกวนไว้ล่ะทำไมเจ้าถึงได้ร้ายกาจถึงเพียงนี้เจ้าลูกทรพี แกล้งโง่ต่อไป ท่านพ่อแต่ลูกจำไม่ได้จริงๆ ตาแก่มู่สุดยอดจริงๆ นี่เจ้า โกรธจนพูดไม่ออก นางจงใจกลับมาหักหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ หรือต้องการยั่วโมโหข้ากันแน่ กำลังดูเหลือบมอง สีหน้าเยเก เปลี่ยนในพริบตา มีปัญหากับตระกูลสร้างกวนไม่ใช่เรื่องดี ต้องรีบแก้ไข วันนี้ข้าอยากจะรู้นะว่าปากของเจ้ากับหมัดของข้าอะไรจะแข็งกว่ากัน เจ้ายังปากแข็งใช่ไหม ยักไหล่ ท่านพ่อจะสั่งสอนลูกหรือเจ้าคะ นางลูกทรพีเป็นอะไร เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่เจอแค่เดือนเดียวทำไมนางเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ประเมินสถานการณ์แสดงออกมามากไปจริงๆท่านพ่อไม่คิดจะทำเหตุผลที่แท้จริงหน่อยเหรอ ทำเป็นไม่รู้เรื่องต่อไปการแสดงเป็นเลิศ คุณชายสร้างกวนมาหาถึงจวนยังจะมีอะไรผิดอีกเหรอ หากเจ้ายังไม่เอายาถอนพิษมา ก็ไสหัวออกจากจวนของข้าแล้วไม่ต้องกลับมาอีก แม้แต่พ่อผู้ให้กำเนิดของเจ้าก็ยังไม่รักเจ้าเลย ท่านพ่อไม่ต้องการลูกสาวคนนี้แล้วอย่างนั้นเหรอ เอายาถอนพิษให้คุณหนูสร้างกวนไปซะ ออกคำสั่ง และก็ขอโทษคุณชายสร้างกวนซะ หากปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไป ปัญหาก็จะยิ่งใหญ่ลุกลาม แค่คำพูดของพวกเขาฝ่ายเดียว ก็ทำให้ท่านพ่อตัดสินใจว่าข้าผิดแล้วเหรอ คนนิสัยอย่างเจ้าเนี่ยนะ จะต้องอิจฉาคุณหนูสร้างกวนเป็นแน่ ถึงได้ทำเรื่องร้ายกาจเช่นนี้ลงไป หากวันนี้เจ้าไม่เอายาถอนพิษมา เจ้ากับก้อนเลือดชั่วนั่นก็ไสหัวไปจากจวนข้าได้เลย หงุดหงิดชี้หน้า แม้แต่ฝันฝันก็พานถูกดูหมิ่นไปด้วยเหรอ หากคุณหนูรองเอายาถอนพิษออกมาแต่แรกก็ไม่เป็นเรื่องเช่นนี้หรอก เงยหน้า หุบปากนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงตาเจ้าพูด เราข้ากับตวนมู่ฮาวาสะสางเรื่องส่วนตัวเสร็จก่อน แล้วข้าจะคุยกับเจ้าเรื่องยาถอนพิษ หันไปอีกทางจำต้องยอม ท่านพ่อ ข้าขอถามท่านอีกครั้งหนึ่ง ท่านต้องการเช่นนั้นจริงๆนะเหรอ ใช่ เจ้ามันเป็นผู้หญิงที่ไม่รักนวลสงวนตัว ทำไมข้าถึงมองลูกสาวคนนี้ไม่ออกเลย กลืนน้ำลาย คิดซะว่าข้าไม่เคยมีลูกอย่างเจ้าก็แล้วกัน หยิบออกมา นางลูกทรพี เจ้าจะทำอะไร เพลง คุณหนู ล่วงหล่น คุณหนูเจ้าคะ เจ้าคือพ่อของข้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ข้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากเจ้ายืนยันที่จะไล่ข้าออกจากตระกูล ข้าก็ไม่มีอะไรที่จะพูด ข้าไม่สามารถเลือกเกิดได้ดังนั้น นับจากนี้ไป ความเป็นพ่อลูกของเราสองคนก็เหมือนเส้นผมที่ขาดช่อนี้ เจ้าไม่ใช่พ่อของข้าอีก และข้าก็ไม่ใช่ลูกของเจ้าอีกต่อไป แต่เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ให้กำเนิดข้าในมันวันนี้ วันนี้ข้าจะขอตัดผมลงที่นี่ เอาละคุณชายสร้างกวน คราวนี้ก็ถึงเวลาคุยเรื่องระหว่างเราแล้ว
อย่างนั้น
เจ้ามาเพื่อเอายาถอนพิษใช่หรือไม่
คุณหนูรองตระกูลตวนมู่
ไม่ต้องเรียกแบบนั้น ตอนนี้ข้าไม่ใช่คนของตระกูลมู่อีกต่อไปแล้ว
ก็ได้ แม่นางตวนมู่ หวังว่าเจ้าจะมอบยาถอนพิษให้กับข้า จำเป็นต้องยอม
ยาถอนพิษอย่างนั้นเหรอ ทำไมข้าจะต้องให้ยาถอนพิษกับเจ้าด้วยล่ะ
มีคนมากมายเห็นว่าวันนั้นในโรงเตี๊ยมเจ้าเป็นคนวางยาพิษน้องสาวของข้า
ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าข้าไม่ได้เป็นคนวางยาพิษนี่นะ
ร้อนใจ ถ้างั้นเจ้าหมายความว่ายังไง
สร้างกวนรุ่ย ก่อนที่เจ้าจะมาหาข้า ได้สืบหรือเปล่าว่าทำไมข้าถึงต้องวางยาพิษนั่น ท่านพี่ท่านต้องช่วยข้านะเจ้าค่ะ วันนั้นข้ากินข้าวอยู่ที่โรงเตี๊ยม คิดไม่ถึงว่ามู่หลิวเย่ก็อยู่ด้วย ก่อนที่จะมาได้ฟังน้องสาวเล่าว่าถูกวางยาพิษแล้ว
น้องสาวข้าไร้เดียงสาและจิตใจดี ข้าจะไปรู้ได้ยังไงว่าเจ้าวางยาพิษนางไปทำไม
ไร้เดียงสาจิตใจดีเหรอ ตาของเจ้ามีปัญหาหรือหูไม่ดีกันแน่